สวัสดีครับผมอาจารย์เดช ญาณทิพย์ครับวันนี้จะมาทำนายลัคนาราศีปี 2568 แต่ก็ต้องเกริ่นไว้ก่อนนะครับว่าการทำนายแบบนี้เป็นการทำนายแบบทั่วไปนะครับไม่สามารถเจาะลึกเป็นบุคคลได้ถ้าเกิดท่านต้องการดูดวงแบบเจาะลึกก็ต้องติดต่อเข้ามาโดยตรงตามช่องทางที่อยู่ด้านล่างที่จอนี้นะครับ การทำนายดวงไม่ว่าจะเป็นดวงประเภทไหนก็ตามจะดูแบบไหนก็ตามจะต้องดูเรื่องของวิธีคิดของเจ้าชะตาเรื่องของการที่เลี้ยงดูขึ้นมาเรื่องของกรรมและก็อีกหลายอย่างประกอบกันครับ ดังนั้นการดูดวงลัคนาราศีแบบนี้เป็นการดูแบบปูพรมทั่วไปไม่สามารถยึดเป็นการทำนายแบบส่วนตัวส่วนตัวได้นะครับเอาละมาเริ่มกันเลยนะครับปี 2568 เนี่ยนะครับถือว่าเป็นปีที่ดาวอังคารดาวพฤหัสบดีดาวศุกร์ดาวเสาร์ดาวพระราหูโคจรไม่ปกติเลยนะครับโดยเฉพาะช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยจะมีปัญหาเยอะมากดังนั้นหลายราศีจะได้รับผลกระทบบ้างมากน้อยก็แล้วแต่ราศีนั้นๆนะครับโดยเฉพาะเดือนพฤษภาคม 2568 ทุกราศีต้องระวังครับเพราะดาวตรีเทพคือดาวพฤหัสบดีดาวพระราหูดาวเสาร์3ดาวเนี่ยนะครับจะโยกย้ายเปลี่ยนราศีในเดือนพฤษภาคมปี 2568 อาจจะมีปัญหาการเปลี่ยนแปลงในบ้านเมืองมีปัญหาผลกระทบของเศรษฐกิจทั่วโลกและลามกระทบมาถึงประเทศไทยหรืออาจจะมีภัยพิบัติที่ทำให้น้ำตาของประชาชนชาวไทยต้องรินไหลอีกครั้งหนึ่งก็ขอให้คำทำนายของผมนี้นะครับ เป็นการทำนายที่ผิดอย่างสิ้นเชิงนะครับเพราะว่าไม่มีใครหรอกครับอยากให้ประเทศไทยของเราต้องพบกับหายนะและความวุ่นวาย
สวัสดีครับผมอาจารย์เดช ญาณทิพย์นะครับวันนี้มาคุยกันในเรื่องของดวงชะตาราศีปี 2568 ครับ ท่านที่อยู่ในราศีสิงห์ครับเกิดวันที่ 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายนนะครับในกรณีของการงานและการเงินในครึ่งปีแรกดวงการงานเนี่ยและก็ดวงการเงินด้วยนะครับยังอึดอัดนะฮะยึกยักมันกึกกักยังไงก็ไม่ทราบทำอะไรไม่ค่อยจะได้ผลเท่าไหร่ครับและก็จะมีปัญหาเรื่องของความล่าช้าในการตามหนี้ตามทวงหนี้หรืองานที่ทำไปแล้วไม่ได้ผลกำไรตอบแทนมาตามเวลาที่สมควรนะครับเหมือนกับเมื่อปลายปี 2567 ยังไง ต้นปีของ 2568 ปัญหาการงานปัญหาการเงินของคนราศีสิงห์ก็จะเป็นอย่างนั้นแหละครับส่วนใหญ่แล้วก็จะมาจากคนรอบข้างไม่ได้มาจากตัวเองเช่นมาจากบริวารไปทำเรื่องเสียหายอุบัติเหตุทำให้รถของบริษัทพังอะไรประเภทนี้หรือว่าญาติของเราหรือคนที่เรารู้จักประมาณนี้นะครับสร้างความเดือดร้อนให้เราและทำให้เราต้องเสียเงินโดยใช่เหตุครับ เรื่องเจ้านายและเพื่อนร่วมงานรวมถึงบริวารเนี่ยมันจะเสียหมดเลยนะครับในช่วงต้นปีแรกของ 2568 นะครับจะทำให้ยิ่งหงุดหงิดหงุดหงิดหงุดหงิดมากขึ้นถ้าทำงานด้วยตัวคนเดียวเนี่ยมันจะอารมณ์ไม่เสียมากนักและเราจะสามารถตัดสินใจโดยไม่ต้องมากังวลถึงความรู้สึกของใครๆแต่อุเมถ้าทำงานเป็นทีมรับรองว่าคนรอบข้างที่อยู่ในทีมของเราไม่มีวันที่จะยอมรับความคิดหรืองานที่เรานำเสนอไปครับเราจะทำให้เราอารมณ์เสียและรู้สึกว่า เราขาดความสำคัญและไม่เป็นที่ต้องการของทีมงานของเราเพราะฉะนั้นทำอะไรทำคนเดียวเลิศ ส่วนเรื่องความรักครับคนราศีสิงห์นี้ใครก็ตามที่ยังไม่มีคู่นะครับก็ควรอยู่เป็นโสดต่อไป <laughs> เพราะถ้ามีคู่มันจะกลายเป็นการถ่วงการงานถ่วงการเงินของตัวเองจะทำอะไรตามใจตัวเองไม่ได้แล้วมันอาจจะกลายเป็นเอาคู่เข้ามาเนี่ยจะมีอิทธิพลเหนือเราจนเราต้องปรับเปลี่ยนชีวิตของตัวเองแล้วรู้สึกอึดอัดบางคนไม่ชอบนะครับส่วนคนที่มีคู่แล้วเนี่ยหรือว่าแต่งงานเรียบร้อยแล้วมีลูกมีบุตรแล้วต้องระวังเรื่องปัญหาจากการทะเลาะกันโดยเฉพาะเรื่องของรสนิยมที่ไม่ตรงกันไอตอนจีบกันรสนิยมตรงกันครับแต่พออยู่กันไปสัก2 ปีขึ้นไปแม่อะไรอะไรมันขวางหูขวางตาไปหมดชีวิตบัดซบเหลือเกินอย่างไรก็ตามครับเราต้องเลือกเอาว่าจะอยู่ร่วมกันหรือต่างคนต่างไปถ้ามัวแต่ไม่สะกดคำว่ายอมให้ได้ยอยักษ์ออ่างมอม้าสะกดกันไม่ได้รับรองว่ามีปัญหาทะเลาะกันรุนแรงอาจจะต้องแยกกันเดินนะครับอีกอย่างนึงก็คือว่าคนที่มีคู่แล้วแต่งงานกันแล้วเนี่ยมักจะนำเรื่องเก่าๆเนี่ยขุดขึ้นมาเวลาที่ทะเลาะกันเอาปัญหาเก่าๆมาว่ากันและก็อาจจะทำให้ต้องเลิกรากันโดยการที่ขุดเอาเรื่องเก่าๆซึ่งมันผ่านไปนานนานแล้วเนี่ยเอามาขุดมาว่ากันนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับว่า อดีตนะมันเคยเป็นความจริงนะโยมแต่ปัจจุบันมันไม่จริงแล้วจะขุดเรื่องเก่ามาพูดเพราะเพียงแค่อยากจะสะใจเท่านั้นหรือชีวิตรักมันบัดซบเช่นนี้ดอกโยม ส่วนสุขภาพของคนราศีสิงห์ที่น่าเป็นห่วงก็คือปัญหาเรื่องสุขภาพจิตครับเพราะจะเป็นปีที่คนราศีสิงห์เนี่ยมีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตมากครับเจอแต่เรื่องเจอแต่ความกังวลเครียดอีหลีและมีปัญหาผลกระทบต่อจิตใจมากมายครับโดยเฉพาะผลกระทบจากคนภายนอกเรื่องคำพูดเรื่องการปฏิบัติตัวของคนภายนอกที่ทำให้เรารู้สึกว่าเขารังเกียจเดียดฉันเราและเอามาคิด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 เป็นวังวนจนทำให้เป็นโรคจิตได้ง่ายๆนะครับอย่าเป็นคนขี้กังวลครับเพราะมันจะส่งผลทำให้ท่านเป็นโรคซึมเศร้าก็ได้เป็นโรคไบโพล่ามาก็ได้เพราะฉะนั้นคนราศีสิงห์ที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพจิตไม่ควรอยู่คนเดียวจะส่งผลให้ท่านเกิดอาการดาวน์ซินโดรมหรืออาจจะเป็นปัญหา depression ขึ้นมาก็ได้นะครับโดยเฉพาะสาวสาวราศีนี้ระวังให้ดีในเดือนตุลาคมอาจจะมีปัญหาเรื่องมดลูกนะครับอาจถึงขั้นอักเสบและต้องผ่าตัดในที่สุดเด้ออีกอย่างหนึ่งก็คือทั้งผู้ชายและผู้หญิงที่เป็นโสดในราศีนี้ระวังจะไปทำเขาท้องเด้อเพราะว่าในช่วงมกราคมถึงสิ้นเดือนกันยายนเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะท้องโดยไม่ได้คาดหวังมีเกณฑ์ที่จะสร้างปัญหา จากการให้กำเนิดชีวิตใหม่โดยที่ยังไม่พร้อมต้องระวังให้ดีนะครับ ส่วนเลขเด่นครับตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมเลขเด่นคือเลข4 9 และเลข2ครับ
สำหรับชาวราศีสิงห์นะครับ ถ้ารักกันต้องอยู่กับปัจจุบันอย่าโทษกันในสิ่
ที่ผ่านมา อภัยทานให้กับคนที่เรารัก เพื่อเป็นที่พักพิงกันและกัน